เรื่องนี้จับตามองให้ดีนะ มันยังไม่จบ นี่มันแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น นะครับเรื่องการพระราชทานอภัยโทษยังคงมีโทษอีกมากมายสำหรับทักษิณชินวัตร และการพระราชทานอภัยโทษครั้งนี้ ตอนแรกก็คิดว่าจะพระราชทานอภัยโทษทั้งหมด แต่พระราชทานอภัยโทษทิ้งไว้อีก1ปีคงค้างอีก18คดีและอยู่ที่ปปช.อีก3คดี การเมืองของไทยลึกซึ้งสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบาย เป็นพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่10ที่ประชาชนคนไทย ถ้าเข้าใจการเมืองลึกซึ้ง ก็จะรู้หลักยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับคงเป็นประเด็นร้อนๆฮะเรื่องของการพระราชทานอภัยโทษทักษิณชินวัตรนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมทำคลิปไปแล้วฮะ ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคง หนักพระราชหฤทัยอย่างมาก นะครับสำหรับการพระราชทานอภัยโทษทักษิณชินวัตรนะครับหลังจากที่ เดินทางกลับมายังประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคม นะครับหลังจากที่รัฐบาลของเขา นะฮะได้ทำการจัดตั้งเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ได้เศรษฐาทวีสิน เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับทักษิณก็กลับมาทันที นะครับและก็ยอมติดคุก จากนั้น นะฮะจาก 22 มาวันที่ 1 กันยายนทักษิณก็ได้รับพระราชทานอภัยโทษ
ตอนนี้นะครับคุณทักษิณกำลัง คำนับพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เปิดพานพุ่มนะครับ โดยมีคุณแพทองธารชินวัตรนะครับ ถือพวงมาลัย ให้คุณทักษิณนะครับ เราได้เห็นภาพคุณทักษิณในประเทศไทยแล้วครับคุณผู้ชม ในรอบ 17 ปีครับ คุณทักษิณครับ คุณทักษิณครับ มีลูกทั้ง3คนนะครับมารอรับ
ตอนนี้ก็ คุณพ่อนะคะก็มีอาการ เหมือนโดนสะกิดไหล่อยู่เหมือนคุณพ่อก็มีอาการอ่อนเพลียนะคะก็ จริงก็ถ้าจะเห็นตั้งแต่วันที่ถึงเมืองไทยนะคะคุณพ่อก็จะ เหมือนกับ ไม่ได้สดชื่นเท่าเดิมพออิงแต่อิงก็เข้าใจเพราะว่า17ปีที่ผ่านมาไม่ได้อยู่เมืองไทยนะคะ แล้วก็คงมีอาการเครียดพอสมควรเพราะว่า จริงวันนั้นกับทางครอบครัวเอง ก็ได้คุยกันก็เห็นอยู่นะคะว่ามีอาการเครียด แล้วพอ คืนนั้นเนี่ยก็ได้ทราบพร้อมกับสื่อนะคะว่าได้ไปโรงพยาบาลตำรวจ ก็คือมีอาการเครียดแล้วก็อ่อนเพลียค่ะตอนนี้ที่ไปเจอมาก็เห็นแบบนั้นค่ะก็อ่อนเพลีย เราให้เป็นดุลพินิจของคุณพ่อเลยนะคะคุณพ่อจะจัดทำเมื่อไหร่ยังไงก็ให้คุณพ่อเป็นคนทำเองเลยค่ะ
พระราชทานอภัยโทษโดยตัวคุณทักษิณเองหรือว่าญาติคะ
ไม่ตอบนะฮะยังจะไปตอบ
อาจารย์การอันนี้คือเป็นการขอโดยตรงที่ไม่เกี่ยวกับวันสำคัญ
มันไล่20คำถามในความว่า ขอใช้สิการขอโดยส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวกับโอกาสสำคัญ ไม่ได้ดูว่าต้องรับโทษมาแล้วเท่าไหร่อะไรเป็นพระมหากรุณาธิคุณ
วันนี้มีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอภัยโทษให้กับคุณทักษิณชินวัตร จากที่ต้องจำคุก8ปีเหลือ1ปีเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็น ข่าวดีสำหรับตระกูลชินวัตรและก็คุณทักษิณรวมทั้งบรรดาผู้สนับสนุนรักใคร่คุณทักษิณนะครับ แต่ว่าที่บอกว่าเหลือ1ปีเนี่ยก็ต้องคิดต่อแหละนะครับว่าคุณทักษิณจะ ใช้โอกาสใน1ปีเนี่ยนะครับ ไปอยู่ในเรือนจำ นะครับหรือนอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจหรือโรงพยาบาลอื่นในคราวหลังต่อไปหรือเปล่าเนี่ย เป็นเรื่องที่ต้องจับตาแหละนะครับว่าคุณทักษิณจะ ใช้เงื่อนไขนี้ในการพิสูจน์ตัวเองต่ออย่างไร นะครับมันแทบจะไม่ค่อยปรากฏนะครับคนที่มีคดีความที่ อาจจะเกี่ยวข้องกับทุจริตคอร์รัปชันหลายคดีเนี่ยนะครับแล้วก็มีโทษ 7-8 ปีเนี่ยแล้วก็ได้รับพระราชทานอภัยโทษเหลือแค่1ปีเนี่ย นะครับ ก็หวังว่าคุณทักษิณจะใช้เงื่อนไขเนี่ยในการพิสูจน์ตัวเองกับคนไทยด้วยเพราะในเนื้อหาของ การพระราชทานอภัยโทษเนี่ย ก็ พระองค์ท่านก็มองว่าคุณทักษิณก็จงรักภักดีนะครับทำงานได้บ้านเมืองมานะครับแต่ว่าเมื่ออายุมากขึ้นโรคภัยไข้เจ็บมา เยือนเนี่ยนะครับแล้วก็จองจำอีก1ปีแล้วก็ ออกไป ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ทำงานให้กับบ้านเมืองให้กับประชาชนเนี่ยผมว่านี่เป็น พระบรมราชวินิจฉัยที่ต้องจับตาแหละว่าคุณทักษิณจากนี้จะทำอะไรต่อ
ต้องจะเล่าประสบการณ์ บรรยากาศ ภายในเรือนจำให้ฟังนะคะ ต้องไม่ได้เคยติดคุกนะคะ แต่พ่อของต้องเนี่ยเป็นผู้คุม และต้องก็ เกิดมาโตมาก็อยู่ข้างเรือนจำเลย บ้านนี่อยู่ติดกับรั้วของคุกเลย ตอนเที่ยงของวันหยุดก็จะเอาอาหารกลางวันไปส่งให้พ่อในเรือนจำนะคะ พ่อเป็นผู้คุมนะคะ <laughs> ไม่ได้เป็นนักโทษ สิ่งแรกที่ต้องจะรู้สึกเมื่อไปถึงหน้าประตูคุกนะคะ ก็คือรู้สึกเหม็นค่ะ มันมีความเหม็นโชยออกมาตั้งแต่เรายังไปไม่ถึงประตูคุกอะค่ะ มันเป็นกลิ่นของคนที่ไม่ได้อาบน้ำรวมๆกันอยู่เยอะมากเป็นชุมชนแล้วกลิ่นมันก็ลอยข้ามรั้วออกมาแบบนั้นนะคะ มันเป็นกลิ่นของ ความไร้อิสรภาพ คนที่จะต้องก้าวข้ามประตูนั้นไปโดยมีสถานะเป็นนักโทษนะคะ จะเต็มเปี่ยมไปด้วยความกลัว ความกังวล และความทุกข์สิ้นแล้วซึ่งศักดิ์ศรีค่ะ เคยเป็นนายกมาก่อนนะคะ แต่สุดท้ายต้องมาอยู่ในสถานภาพนักโทษชาย ความรู้สึก สูญเสีย ความทุกข์ทั้งปวง มันก็ประเดประดังเข้ามา อาจจะทำให้ล้มป่วยได้ อันนี้ต้องยืนยันเลยค่ะ แน่นอนที่สุด บรรยากาศในคุกและสถานที่หลังประตูคุกนั้นไม่ใช่ destination หรือที่ที่คนอายุ 70 กว่าต้องการจะไปเจอแน่นอนค่ะ ที่นั่นเป็นศูนย์รวมของ คนทำผิด คนเคยทำชั่ว เป็นที่รวมของโรคติดต่อทางเดินหายใจอย่างง่ายๆเลย มันมีคนจำนวนมาก หลายร้อยพ่อพันแม่ ไม่ใช่เป้าหมายหรือว่า destination ที่ใครปรารถนาแน่นอนค่ะ ก็จะทำให้คนที่กระทำความผิดและจำต้องเข้าไปอยู่ในนั้นเนี่ย จะตระหนักรู้ได้ว่า สุดท้ายแล้วความปรารถนาของมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่เงินทอง แต่คืออิสรภาพที่จะได้อยู่กับคนที่รัก ได้อยู่กับครอบครัวต่างหาก ที่สำคัญนะคะ ดูเหมือนว่าทักษิณจะเดินเข้าประตูคุกไปคนเดียว ติดคุกอยู่คนเดียว แต่แท้ที่จริงแล้ว คนในครอบครัวเขาก็เสมือนหนึ่งว่ารู้สึกว่าติดคุกไปด้วยกับคุณทักษิณค่ะ การที่เราได้มองพ่อที่อายุมากแก่แล้วเข้าไปในคุก ลูกไม่สบายใจหรอกค่ะ คนเป็นเมียยิ่งหนักเลยค่ะ เคยเห็นสามี เคยอยู่สุขสบายมาแล้วต้องไปอยู่ในจุดนั้น ก็เหมือนกับว่าการติดคุกของหัวหน้าครอบครัวครั้งนี้ก็คือการ พาคนในครอบครัวนั้น ติดคุกไปด้วย มันไร้อิสรภาพไปทั้งครอบครัวและทุกทนกันทั้งครอบครัว อันนี้ยืนยันเลยค่ะ จากที่คลุกคลีกับ บรรดาญาติของนักโทษมาตั้งแต่เด็กนะคะ เป็นสิ่งที่ เกินคำบรรยายที่คนเคยสุขสบายคนเคยร่ำรวยเคยมีอิสรภาพต้องมาเผชิญเรื่องราวแบบนี้ในบั้นปลายนะคะ นี่คือราคาที่ทักษิณและครอบครัวต้องจ่ายค่ะต้องไม่อยากให้โฟกัสว่าเอ้ยเขาไปอยู่สุขสบายไปอยู่ในคุกแค่ไม่กี่นาทีแล้วก็ออกไปอยู่โรงพยาบาล การที่เขาไปอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้ก็อยู่ในสถานะของนักโทษชายก็ยังถูกจองจำอยู่ดีก็ยังไร้อิสรภาพอยู่ดีค่ะ จะมากจะน้อยเขาก็กำลังใช้กรรมอยู่สิ่งที่เราเป็นประชาชนที่เรากำลังจะต้องโฟกัสกันไม่ใช่การชดใช้กรรมของทักษิณค่ะ แต่เป็นระบอบ ที่จะถูกสร้างขึ้นจากพรรคเพื่อไทยและ ถูกสร้างขึ้นจากแนวความคิดของทักษิณอันนี้ต่างหากที่เราต้องเฝ้าระวัง การโกงการคอร์รัปชันการจะมาหักหลังประชาชนการจะมาลักหลับแก้กฎหมายนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องเฝ้าระวังเงินสำรองทองสำรองนั่นต่างหากค่ะที่เราจะต้องไปโฟกัส อย่าไปให้ราคากับคนที่กำลังติดคุกอยู่เลยค่ะเขาก็กำลังรับกรรมในส่วนของเขาอยู่ ไม่ได้เห็นใจนะคะยืนยันว่าไม่ได้เห็นใจทักษิณเขาสมควรต้องได้รับและที่สำคัญต้องก็คัดค้านในการที่เขาจะขออภัยโทษด้วย ตอนนี้เราไปโฟกัสที่นายกคนที่30กับทีมงานของเขาดีกว่านะคะอยากฝากบอกเขาไปเลยว่าการคอร์รัปชันนั้นไม่ง่ายเหมือนสมัยก่อนแล้วนะ และที่สำคัญอย่ามาหักหลังประชาชนมันไม่ง่ายแล้วประชาชนตื่นรู้เรื่องประชาธิปไตยและกฎหมายและการเมืองกันเยอะมากขึ้นแล้วต้องอยากฝากบ้านเมืองไว้กับฝ่ายค้านที่แข็งแรงที่สุดในประเทศก็คือประชาชนอย่างเราๆนี่แหละค่ะ ปล่อยวาง
การขอรับพระราชทานอภัยโทษครั้งนี้ฮะก็มีรองนายกรัฐมนตรีเอาไปให้เซ็น นะฮะถึงในเรือนจำ ได้รับสิทธิพิเศษ ในคืนวันที่ 22 นะฮะ ปรากฏว่าก็ไปอยู่ที่รพ.ตำรวจแบบ VIP นะฮะแบบ VIP เลยนะไม่ใช่ V ธรรมดา VVIP นะฮะ ก็ได้รับสิทธิพิเศษ อ้างเรื่องความดันเกิดขึ้นสูงถึง200ก็เลยไปนอนโรงพยาบาลตำรวจ นะครับประเด็นที่น่าสนใจ มีการขอพระราชทานอภัยโทษ อย่างกระทันหัน และก็ขอแบบ VIP ขอแบบพิเศษ นะครับไม่ได้เป็นไปตามวงรอบปกติ ซึ่งโดยปกติเนี่ยจะมีเฉพาะงานพระราชพิธีสำคัญสำคัญ เท่านั้น แต่การให้อภัยโทษครั้งนี้เนี่ยให้อภัยโทษ นะครับ เป็นเวลา7ปี ยังคงเหลือโทษอีก1ปี นะครับทักษิณยังต้องอยู่โรงพยาบาล นะครับและทักษิณ ถ้าหายแล้วก็ต้องไปอยู่ในเรือนจำขณะเดียวกันสิทธิที่ทักษิณจะขอ พระราชทานอภัยโทษอีกขอไม่ได้แล้วเพราะได้สิทธิพิเศษไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับปรากฏว่าจากเหตุการณ์อึ้งกันทั้งประเทศช็อกกันทั้งประเทศ หลังจากเศรษฐาทวีสินบอกว่าจะมีข่าวใหญ่เกิดขึ้นมี big surprise เกิดขึ้นนะฮะคนที่อยู่ฝ่ายขวา อย่างที่ผมเคยเรียนไว้จำนวนไม่น้อยถอดอกถอดใจ นะฮะเพราะว่าสู้กับทางทักษิณมานานแต่จู่ๆก็ได้รับพระราชทานอภัยโทษถึง7ปี เหลือเพียง1ปีบางคนก็ไปเข้าร่วมกับพวกส้ม นะบางคนก็บอกหมดกำลังอกหมดกำลังใจ ไม่รู้จะไปทางไหนโทรศัพท์ผมนี่ดังสนั่นหวั่นไหวมีแต่คนโทรเข้ามา ตกลงมันเป็นยังไงมันจะเป็นยังไงต่อไปแล้วมันจะจบหรือเปล่า นะฮะเพราะหลังจากนี้ก็จะมีการโปรดเกล้าคณะรัฐมนตรีที่มีนายกรัฐมนตรีอย่างเศรษฐาทวีสิน เป็นผู้นำรัฐบาล นะครับเรื่องของทักษิณ ยังไม่จบแค่นี้นะแต่ประเด็นที่น่าสนใจ อะไรจะเกิดขึ้น ผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะ คราวนี้ เป็นพระราชกรุณา สูงสุด แก่ทักษิณและตระกูลชินวัตรอุ๊งอิ๊งก็ยอมรับ นะโพสต์ข้อความ ที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษ นะในข้อความพระราชทานอภัยโทษเนี่ย บอกว่าทักษิณเป็นผู้จงรักภักดี ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และทำคุณงามความดีเป็นนายกรัฐมนตรีมาก่อน หลังจากหลบหนี ในคดีทุจริตคอร์รัปชันเป็นเวลาถึง17 ปี โดยคดีแรกเป็นคดี Exim Bank นะครับคดี Exim Bank ปล่อยกู้ให้กับพม่า แล้ว ให้พม่ามาซื้อ คอมพิวเตอร์ในบริษัทของตนเอง คดีที่2เป็นคดีหวยบนดินฮะออกหวยบนดินขึ้นมาเสร็จแล้วเอาเงินไปแจก คนอื่นแล้วบอกว่าเป็นเงินของตนเอง นะครับทั้งที่เป็นเงินของหลวงนะครับไม่ได้เอาเข้ากระทรวงการคลัง และก็ไม่ได้ผ่านความเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎร ก็โดนไปอีกคดีนะครับแล้วก็มีคดีทุจริตหุ้นชินคอร์ปอเรชั่น นะก่อนหน้านั้นก็มีการพิพากษาให้เอาเงินคืน แล้วก็ต่อมาก็มีโทษจำคุกถึง5ปี บางคนบอกว่าจบหรือยังเรื่องของคดีเนี่ย จาก10ปีเหลือ8ปีจาก8ปี นะครับได้รับพระราชทานอภัยโทษเหลือ1ปี แล้วคดีทักษิณมีอีกหรือเปล่าคดีที่ ทักษิณเนี่ย ยังคงมีค้างที่ปปช.อีก3คดี <laughs> และค้างที่ศาลอีก18คดี ขี้แตก ไม่ใช่ธรรมดา นะฮะ นั่นหมายความว่า คดีของทักษิณทั้งหมดเนี่ย20กว่าคดีเนี่ย นะฮะ ที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษนะฮะ มีที่อยู่บนศาลเนี่ย ที่ตัดสินไปแล้ว3คดีได้รับพระราชทานอภัยโทษ ยังค้างที่ต้องตัดสินอีก18คดีและอยู่ที่ปปช.อีก3คดี รวมแล้ว ยังคงค้างทั้งหมด21คดี22 23 20ทั้งหมด24คดีเหลือ21คดีนิดหน่อยเอง นะครับนั่นหมายความว่าเรื่องนี้ราตรีอีกยาว แต่ทักษิณกลับมาเขาจบแค่นี้ไหมผมเรียนหุ้นส่วนนะได้คืบเอาศอกได้ศอกเอาวาได้วาเอาโยชน์ ดูแล้วกันนะฮะ ว่ารอบนี้ทักษิณบอกว่าเขาจงรักภักดีเนี่ย เขาจะจัดการอย่างไร กับพรรคส้ม ที่มีธนาธร เป็นเจ้าของพรรค เขาจะจัดการอย่างไร กับกลุ่มขบวนการล้มเจ้า ในฐานะ ผู้ที่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เรื่องนี้จับตามองให้ดีนะ มันยังไม่จบ นี่มันแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น นะครับเรื่องการพระราชทานอภัยโทษยังคงมีโทษอีกมากมายสำหรับทักษิณชินวัตร และการพระราชทานอภัยโทษครั้งนี้ ตอนแรกก็คิดว่าจะพระราชทานอภัยโทษทั้งหมด แต่พระราชทานอภัยโทษทิ้งไว้อีก1ปีคงค้างอีก18คดีและอยู่ที่ปปช.อีก3คดี การเมืองของไทยลึกซึ้งสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบาย เป็นพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่10ที่ประชาชนคนไทย ถ้าเข้าใจการเมืองลึกซึ้ง ก็จะรู้หลักยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ด้วยความยินดีเปรมปรีในหัวใจ น้อมเกล้าถวายพรชัย องค์ใหม่ของราชวงศ์ ทรงเป็นแสงทองของปวงประชาทรงเป็นเจ้าฟ้าของปวงประชาชาวไทย ให้สยามยืนยงพระราชวงศ์จักรีไทย ครองราชสืบไป ผู้ไทยของปวงประชา สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลทรงเป็นนักปราชญ์นำชาติสู่ความรุ่งเรืองแผ่นดินฟูเฟืองเลื่องลือระบือไกล ประสบนิกรร่วมใจ ถวายน้อมรับพระพรชัยแด่องค์รัชกาลที่10ให้ไทยมั่นคงยืนยงดำรงทั่วทิศ ทรงพระสถิต ในใจทรงพระเจริญทรงพระสถิต ในใจทรงพระเจริญ สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลทรงเป็นนักปราชญ์นำชาติสู่ความรุ่งเรืองแผ่นดินฟูเฟืองเลื่องลือระบือไกล ประสบนิกรร่วมใจ ถวายน้อมรับพระพรชัยแด่องค์รัชกาลที่10ให้ไทยมั่นคง ยืนยงดำรงทั่วทิศ ทรงพระสถิต ในใจทรงพระเจริญทรงพระสถิต ในใจทรงพระเจริญทรงพระสถิต ในใจทรงพระเจริญ ร